อ่าครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเอ่อรีวิวเกมมือปืนอะไรวะมือปืนไร้เงาสองนะครับ ที่ผมคลิปก่อนที่ผมสอนโกงไปนะฮะมันไม่เห็นเงินใช่ไหมคลิปนี้เห็นแน่ ก่อนเข้าเกม ปิดเน็ตและ Wi-Fi นะฮะ ก็ก่อนโกงด้วยฮะ มันถึงจะ โกงได้นะฮะ ถ้าคุณเปิดเน็ต คุณเข้าเล่น คุณจะไม่มีเงินอย่างนี้ เป็นไงนะจริงไหม ไม่อยากได้อ่ะปืนเยอะแล้วทำไงดี ไม่รู้จะเอาปืนอะไรนะฮะซื้อแม่งซื้อมีดนะ ซื้อไงซื้อไม่ได้วะ ซื้อได้ มีดจะมีด ซื้อมีดหน่อยสิ ยี่สิบบาท เงินเยอะๆเนี่ย หกพันนะ เพลงพ่อแม่ไปไหนเสีย อ้าว ซื้อระเบิดด้วยไป จัดการมัน ซื้อแม่งทุกอย่างเลย กลัวอะไรตังเยอะเอาทุกอย่าง <laughs> โอ้ย เล่นมีดไปก่อน เราจะเมาทุกอย่างเลยนะฮะเด็กยายาด้วย ยา โอเค ดูฮะปืนเราเป็นไงฮะ มันอัปเดตได้เปล่าวะ ซื้อกล้องซื้อกล้องหน่อยสิ นี่แหละซื้อแม่งเลยค่ะเชี่ย เอากล้องซื้อดีปรับเสียงจะเก็บเสียงอะไรธนูยังมาเก็บเสียงไอ้เย็ดติ เอาแบบสุดยอดเลย กล้องมันก่อน แม่งมี นี่แหละ ปิดเสียงหน่อยนะฮะ ใครอยากได้ลิงก์โกงก็จะเอาทิ้งไว้ใต้คลิปนะฮะ อืมอืมอืมอะไรวะ ราคาพิเศษพิเศษเหรอ ซื้ออย่างเดียวละกูงานนี้ ลุยมันเลย ได้เวลาลุยแล้ว บ้าย เรามาเริ่มกันเลย <coughs> ลิงก์โกงอยู่ใต้คลิปหรือใครอยากจะรู้ว่าโกงยังไง ให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ
Mister Griffin, we've got a situation.
เสียง เสียงลงเลยสิ
I don't know how, but you've been tracked.
ดังอะไร
The syndicate's moving a triad gang onto the airfield.
มองเห็นกูแล้ว
You'll have to punch through.
มันเห็นกูแล้ว ล่ะมันก็ตายไปเถอะ
What's your game? You walked me into this. Why?
เอาไป
You want to do this now?
โอ้ยมัน เป็นอะไรเนี่ย
Really? Look,
เอา
get to the hangar, get airborne, I'll explain everything.
ทำไม มัน อะไรวะ
By the way, the name's Angela.
โอ้
Tell you what,
มันเป็น อะไรอ่ะ
I lived through.